ในปากกูตอนนี้ที่ใส่
มัว
มึงหูแล้วยังว่าในปากกูตอนนี้ที่ใส่งานได้ดีสุดคือหยัง
เรา
ลิ้นบ่ค่อยแขวบ่ค่อยดี ลิ้นดี มึงต้องเช็คจำนวนขนก่อนคันมันมี736เซนนี่แสดงว่าเนื้อมันสินุ่ม
ครับ
คันเกิน736เซนขึ้นไปนี่เนื้อมันสิหยาบ มันเป็นเนื้อที่กูซื้อมาจากอิตาลีเข้าใจบ่เป็นเนื้องัวโค เนื้อหนังเนื้อโคจากประเทศอิตาลี
ครับ
มาจากเมืองไอ้ ยัง ยูเวนตุส ส่งพึ่งส่งหม้อได้นี่
ครับ
เอาบอกคุ้ยกูเอาอีหลีมันก็บ่เสือ วิธีการนะ
เชื่ออยู่
วิธีการนี่นะเนื้อนี่มันสิมันคุณสมบัติบักภาคได้เปิดเพลงงั้นกูดิ <laughs> เนื้อเอาหนังเอาเสือกยางออก
ครับ
นะวิธีการ นี่มึงยางวะนี่
ครับ
สาธิต
นี่
การขี่หนังถูกวิธี
จี วิธีการจีนะ
ครับ
ก่อนสิจีนะ ให้มึงนั่งแนมนี่ก่อนมานั่งนี่มานั่งข้างๆกู
ครับ
นั่งแนม มึงเห็นขนมันบ่
เห็นอยู่ครับ
มึงต้องเช็คจำนวนขนก่อนคันมันมี736เซนนี่แสดงว่าเนื้อมันสินุ่ม
ครับ
คันเกิน736เซนขึ้นไปนี่เนื้อมันสิหยาบ
ครับ
เอามึงนั่งนับถากู ข่วยเอาใส่เดี๋ยวไม่ได้แดกไง มึงนี่ฮะได้แนวแดกยากไว้กูข่วยเอ้ย
ตำบักแตงก็สาธิตบักแตงมีอยู่
ตำบักแตงครับเนื้อนะ
ครับ
มึงตำแตงเป็นบ่
ตามเป็นอยู่ครับ
ที่แรกเขาใส่หยังก่อน
ใส่พริก
<laughs> จักหน่วย
โอ้กินด้วยครับ
หกหน่วย
ครับ
คันเพชรนี่จักหน่วยขึ้นมาบอกพริกวะกูก็บ่ฮู้
ไป
ฮะ
ไปหอม
หอมนึงข่วยหอมนึงมันก็เพชรแล้วข่วยเอ้ยมึงก็บอกเป็นว่าเด้คัน8หน่วยนี่กำลังสิเพชรได้ลูกพี่ตัว
แบบ สองหน่วยเผ็ด
เพชรเป็นบ่ ตำเด้อมึงตำเด้อ
ครับ
มึงตำเป็นบ่
จำเป็นอยู่ครับ
ใส่ตามอายุ
จีหนังครับจีหนังสูตรบักสาธิตครับ บักภาคนี่ เมียงนี่
เสียพี่
อะไรเสียบยัง
เสียหนังเหนือ
กูกินบ่ได้ ในปากกูตอนนี้ที่ใส่
มัว
มึงหูแล้วยังว่าในปากกูตอนนี้ที่ใส่งานได้ดีสุดคือหยัง
เรา
ลิ้นบ่ค่อยแขวบ่ค่อยดี ลิ้นดี อันนี้มันกินกับลิ้นได้ปะ
กินได้
ลิ้นนี่เข้าไปเห็นยังไงเนี่ยมึงหูปะ
กินอะไรเนี่ย
เรียกยัง
อย่างนี้
เรียกอย่างนี้โอ้ถูกต้องมากครับ ถูกต้องครับโอ้ยเอ้ยมึงนี่จังไรเนาะมึงนี่ช่วยดิอยู่ค่ายโคยเสียกเร็คคอร์ดต้องสุภาพเข้าใจไหม สุภาพเข้าใจบ่
ครับไม่จำเป็น
เออ บอก
เว้ย
มันบอกเรื่องนี้ว่าของว่าข้าเนาะเขาบอกเลย ไหลรัวไหลลวงเลยโอ้ย
มึงมึนไหนไปวะ
มันน่ะดูดี มันน่ะอายนะ
เออบอกเสียงเพียวไปไหนวะ
ที่เมลครับแล้วคนหนึ่ง
ว่าบางกัน ไปหาตัวสีอะไรมัน
อะไร
ลืมไปว่าเราต้องพูดภาษาภาคกลางนะสาธิต ต้องหานะใช่ไหม
นะฮะ นะฮะนะฮะ
สาธิต สาธิตนี่เขาเรียกอะไรฮะ
เรื่องหนังฮะ
อะไรนะ
หนัง
หนังอะไรนะฮะ
หนังฮะ
หนังฮะ หนังฮะหนังฮะคุยอะไรเขาเรียกหนังคุยบอกคุย มึงจะหนังฮะอะไร นี่บรรยากาศยามแรงๆนะทุ่งนามือปราบจังหวัดอุบลราชธานีครับมีโอกาสมาเที่ยวครับอุบลราชธานีครับแผ่นดิน เห็นตะวันก่อนไข่ในสยามครับมาหาสาธิตตายต่ำมาหาจอนนี่โคยเสียครับที่นี่ครับถ้ามานะครับผมฝากด้วยครับถือเหล่ามานำถือเหล่ามานำ มึงอย่าว่าโตเปล่าเลยมึงถือเหล่ามานำเดี๋ยวกูจะเป็นน้ำแข็งเองหรอก ที่นี่ถ้ำโคยเสียกที่นี่สแตกเราอย่างเดียวครับได้เวลาคำมาอบสมุนไพรแล้วนี่ครับดูเตาอบนะครับเรากำลังดังไฟ
โอ้ครับ
ก็จีหนังในบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาแดดตะวันกำลังตกดินนะฮะ ทุ่งนามือปราบครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ